สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนําโชคของพวกเรานะคะกับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์และ
ครับ อาจารย์ก๋วยเตี๋ยวพยากรณ์นะครับขอแนะนำตัวเองนะครับ
ค่ะ
อาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ บางขุนนนท์ตรงวัดใหม่ยายแป้นซอยสองนะครับสมาคมอยู่ริมถนนเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หาง่ายนะครับ อาจารย์จะสอนช่วงวันอาทิตย์ สิบโมงจนถึงเที่ยงนะครับ ทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละวันนะครับ
ค่ะ
ก็ สิบโมงจนถึงเที่ยงในวิชาของเจ็ดตัวเก้าฐาน ส่วนอีกวันธรรมดาก็คือวันพฤหัสนะครับ ก็วิชาเดียวกันก็คือเจ็ดตัวเก้าฐาน สิบโมงจนถึงเที่ยงเช่นกันนะครับ ช่วงบ่ายก็จะเป็นงานสอนของอาจารย์ต่าย ก็เรียนเชิญอาจารย์ต่ายแนะนำตัวเลยครับ
ค่ะอ่าส่วนของอาจารย์ต่ายนะคะ สอนอยู่ที่ชมรมอาสมเจษฎาซอยโรงพยาบาลเจ้าพระยาปิ่นเกล้าสอนอยู่ประจำวันศุกร์นะคะ ตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมง
ครับ จ้ะ
และอีกที่หนึ่งนะคะ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ค่ะ
ครับ
สอนอยู่ประจำวันอาทิตย์ตอนบ่ายโมงเช่นนั้นเช่นกันค่ะสอนเกี่ยวกับวิชายิปซีถอดรหัส
จ้ะ
เป็นวิชาที่ว่าด้วยการเอาวันเดือนปีเกิดนะคะ
ครับ
มาบวกลบคูณหารออกมาเอามาเป็นรหัสของยิปซีซึ่งบอกได้เลยค่ะว่าแม่นมากเพราะมันเป็นวิชาที่ว่าด้วยการหาอิทธิพลทั้งชาติ
จ้ะ ครับ
วิถีของชีวิตคนเราเป็นอย่างไร
ครับ
ในช่วงแต่ละช่วงเป็นยังไง แต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีเป็นอย่างไรนะคะ
จ้ะ
ได้อย่างชัดเจน และยิ่งถ้าเอาไปผนวดหรือแบบแมทชิ่งเข้าหากับเจ็ดตัวก็ทัน บอกได้เลยโคตรละแม่นเลย
ครับผมยืนยันครับ
ยืนยันค่ะนักเรียนถึงกับสยุ่งหยงเหยงกันเลยนะคะ
อืมยืนยัน ครับ
บอกได้เลยว่าแม่นจริงๆค่ะ
จ้ะ อืม
นะ แล้วก็อีกที่หนึ่งค่ะ ชมรมโหราโพธิญาณนะคะสอนอยู่ที่เพชรเกษมซอยเจ็ดเจ็ด
ครับ ครับ
ซอยแบบไหน ซอย
สวยในซอย
ยิบยิบ <laughs> ซอยยิบยิบ
แหมเพิ่งออกเพิ่งออกรีบซอยเลย
ซอยอะไร ซอยอะไร
ห้าสี่ไม่มี
ซอยเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดซอยยิบยิบ
ซอยอะไร ซอยยิบยิบ ซอยอะไร ซอยเจ็ดเจ็ด ซอย ซอย ต้องเป็นซอยของอาจารย์ต่าย
แล้วท่านผู้ชมอยู่ แล้วท่านผู้ชมอยู่ซอยอะไรครับผมผิดหวังหมดเลย ยกเว้นซอยเจ็ดเจ็ดกับสี่หก
ซอยเจ็ดเจ็ด สี่หกอย่างเดียว
ครับ
เนาะ ก็ขอให้โชคดีค่ะ
จ้ะ
นะ ก็สอนอยู่ประจำวันพฤหัสนะคะเป็นรอบบ่ายบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมง
ครับ ครับ
สอนเกี่ยวกับวิชา เอ่อ
อักษรรุ่น
อักษรรูนนะคะ
อ่า
อักษรที่ว่าด้วยมนตราค่ะ
ครับอืม
เป็นอักษรที่มหัศจรรย์แล้วก็ Amazing เหลือเกินเลยบอกได้เลยว่าแม่นเหมือนกันค่ะ
จ้ะ ครับ
นะคะเป็น
ไม่ไม่แพ้ยี่สิบสี่
ไม่แพ้ยี่สิบสี่เลยค่ะ
อ่าอยู่ที่
แล้วก็เรียนง่าย
อยู่ที่อยู่ที่คนจับด้วยเนาะ
ค่ะ ก็อยู่ที่ความแข็งแรงของการพยากรณ์ด้วยนะคะ
จ้าครับ
ก็ถึงกับอลัมอึ้งเหมือนกันเนาะก็โอเคค่ะ
อ่า นะครับ
ก็
ขนาดคนไปเรียนไปทายเพื่อนเพื่อนยังบอกแม่นเลย
เพิ่งเรียนเลยนะคะเอ่อ
จ้า
น้องคิมเบอรี่
ครับ
นะคะเขาบอกว่าเขาเพิ่งเรียนเขาบอกว่าเขาเอาไปทายมาเพื่อนบอกโอ้โหแม่นมาก
อืม จ้า อ่า
นะคะ นี่ขนาดเพิ่งเรียนนะตายยกนิ้วให้เก่ง
อ่าแล้วก็เรียมอีกคนนึงที่อยู่ในรุ่นเดียวกันก็เรียมก็ไป
ค่ะ อ่า
ทายเหมือนกันก็บอกว่าแม่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับแม่น
ก็โอเคเนาะ
อ่า แล้วแกก็เรียนเลขเจ็ดตัวอาจารย์ด้วยนะครับแต่ไม่รู้จะเริ่มทายเจ็ดตัวยัง
จ้ะ ก็
ส่วนใหญ่หนักไพ่
หนักไพ่เพราะไพ่ง่าย
ไพ่ง่าย
นะคะเจ็ดตัวต้อง
ไพ่ไพ่รูนนี่ง่ายจ้ะ
ต้องอาศัยง่ายกว่ายิปซีเยอะ
ไม่ จ้ะเพราะเพราะเอ่อของเจ็ดตัวมันมันต้องเรียนรู้พวกดวงดาวก่อนไง
ค่ะใช่
กว่าจะมาพยากรณ์ได้ก็อีกเดือนหนึ่งอย่างเงี้ย
ก่อนได้ ต้องดาวดาว
แต่ไพ่นี่สอนเลยสอนเลยอ่านเลยอ่ามันก็ไม่เหมือนกัน
อ่านดาวอ่านภพใช่ นี่ขนาดเรายังไพ่เรายังไม่อ่านหมดนะ
ยังอ่านไม่จบเขายังไปทาย
ยังสอนไม่หมดหน้าไพ่นะเขายังไม่ทายถูกเลยโอ้โหเก่งจริงๆต้องยกนิ้วให้
ทายถูกอ่าถูก อ่าไม่ธรรมดา
ใช่เลยค่ะ
จ้ะ
เนาะก็จะประมาณนั้น
อืม
นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือวิชาดาวนำโชคในส่วนของการหาเลขดับ
อ่าอาจารย์แจ้งข่าวว่า
นะคะ อาจารย์แจ้งข่าวว่าจะระงับการสอนนะคะ
ครับ
เหตุผลเพราะว่าเนื่องจากโรคระบาดมันเยอะนะคะทำให้อาจารย์เป็นห่วงกับสมาชิกหลายๆคนสุขภาพหลายๆคนก็เอาเป็นว่าอาจารย์ระงับการสอนแล้วกันค่ะ
ครับ สุขภาพ จ้ะ อ่าจะสอนเมื่อไหร่ก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะ
จะแจ้งอีกทีหนึ่งค่ะ นะคะ แต่ถ้าใครอยากเรียนส่วนตัวก็ขอเชิญค่ะ
จ้ะ
เนาะจ้ะประมาณนั้น
โอเคครับอย่างนั้นเราเริ่ม
นะเพราะว่าเรียนจำนวนคนน้อยๆดีกว่า
จ้ะ
จ้ะ
เราเริ่มที่
ที่ราศีเมษ
ราศีเลยนะโอเคครับ
นะคะราศีเมษได้ไพ่ High Priestess
ครับ
นะคะเขาบอกว่าเจ้าชะตาช่วงนี้นะคะมีเรื่องอึดอัดนะคะเรื่องที่บอกใครไม่ได้ได้ไหมก็ได้เช่นกันนะคะเป็นคนอาจารย์นิสัยของคนขี้นอยคิดเยอะคิดแยะคิดมากมายคิดละเอียดจนเกินไปไหมก็ได้เช่นกันนะคะในเรื่องของการงานคุณอาจจะทำงานสองอย่างได้ไหมก็ได้โดยเฉพาะงานที่สัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของการบริการยิ่งดีใหญ่เลยค่ะในเรื่องของความรักอาจจะไม่ได้เป็นหนึ่งแน่นอนค่ะนะคะระวังเรื่องของมือที่สามเรื่องของความรักที่ไม่ลงตัว
ครับ จ้ะ ครับอือฮึ จ้ะ
เนาะประมาณนี้
ครับอือฮึ
ค่ะเลขของอาจารย์ให้กับคนเกิดราศีเมษก็ได้แก่แปดสามค่ะ
จ้ะต่อไปราศีพฤษภนะครับราศีพฤษภไม่รู้มืออาจารย์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย
จ้า ค่ะ
<laughs> พักต่างทักษาก็ได้ได้ไพ่ไม่ดีเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ไอ้นั้นก็ไม่เป็นไรครับเพราะเดี๋ยวมันมีเลขปลอบใจ
อือฮะ ค่ะ
<laughs> นะครับได้ Tower นะครับแสดงว่าคนราศีพฤษภต้องระวังนิดนึงนะครับพฤษภต้องระวังนิดนึงคิดอะไรต้องให้รอบคอบนะครับไม่ว่าเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายนะครับเรื่องของงานนะครับก็พยายามที่จะ
ค่ะ จ้ะ
save save ตัวเองอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะครับเพราะมันจะเสียหายเยอะนะครับแล้วช่วงนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของโรคระบาดด้วยนะครับบางคนตกงานก็มีแต่
อือฮึ
ขอภาวนาให้ให้เจ้านายใจดีนะครับจ่ายเงินเดือนให้
ค่ะ ค่ะ
ให้เต็มเต็มเดือนแต่ลูกสาวอาจารย์ครึ่งเดือน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
รอโอ้
โดนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
น่าจะสักหกสิบก็ยังดีเนาะ
ก็ก็ดีที่ไม่ไล่ออกอ่าโอเคนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยแต่เขาก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าให้ทำงานอยู่กับบ้านสิบห้าวัน
อืม
ไปทำงานสิบห้าวันก็คือผู้ใหญ่ใจดีก็อยากให้
อือฮึ จริงๆทำงานอยู่บ้านก็น่าจะได้หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะเพราะทำงานไงไม่ได้อยู่เฉยๆอ๋อ
ก็ ไม่ไม่เพราะเพราะมันปัญหาเรื่องเกี่ยวกับทัวร์ไง แล้วเขาก็โดนเรื่องเรื่องการยกเลิก cancel เยอะก็เลยทำให้
อืม
มีปัญหาทั้งระบบนะครับ เพราะว่าทัวร์โดนก่อน
งานระบบทัวร์ตอนนี้โดนดับแรกเลย
อ่าโดนก่อนแล้วตอนต่อไปก็จะทยอยมาก็ใช้อะไรอย่างระมัดระวังคนที่มีหนี้สินอย่างเงี้ยก็ต้องระวังเพราะบางทีมันยังชักหน้าไม่ถึงหลัง
ค่ะ
แต่ได้ยินข่าวว่าบางธนาคารลดดอกเบี้ยให้หรือว่าอาจจะหยุดช่วงการจ่ายดอกเบี้ยนะครับก็ขอให้เป็นข่าวดี
อือฮึ
ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือรัฐบาลนะครับขอให้ผ่านตรงนี้ไปด้วยกันให้ได้
ค่ะ
เอาเลขปลอบใจไปเลยครับ หกแปด นะครับ
ค่ะ ส่วนของราศีเมถุนนะคะ ได้ไพ่ Hermit ค่ะ
ครับ
นะคะ เขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการ เอ่อ ศึกษาหาความรู้ได้ไหมก็ได้นะคะ
ครับ
โดยเฉพาะศาสตร์ทางด้านเกี่ยวกับโหราศาสตร์เลยทีเดียวหมอดู
หมอดู อ่า
นะคะ เป็นไพ่แห่งครูบาอาจารย์ เป็นช่วงของการมีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่น
ครับ
นะคะ เป็นช่วงของการอยากเก็บตัวอยากสันโดษไม่อยากวุ่นวายกับใครนะคะ
ครับ
แน่นอนค่ะ แม้อาจารย์พูดอย่างกับตายเห็นเพราะรัฐบาลบอกมาแล้วค่ะ สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด ถูกเก็บตัว
ถูกเก็บตัว ครับ
อัน อันนี้อาจารย์พูดตามไพ่นะคะ
อ่า
ประมาณนั้นเลย
จ้ะ
ก็ถ้ามีโอกาสก็มาศึกษาหาความรู้กันได้ค่ะ
ครับ
นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ใช้สอยใช้เงินใช้ทองก็ต้องประหยัดนิดนึงนะคะเพราะว่าเศรษฐกิจมันตกต่ำแย่มากนะคะใช้อย่างสมถะเรียบง่ายเนาะ
จ้ะ อ่า มีมี จ้ะแต่แต่อาจารย์เห็นในห้างนี้ของเรียบเลย แสดงว่าเงินสะพัดนะอ่าจ้ะห้างสะพัดนะ
เงินสะพัดแล้วค่ะตอนนี้ ห้างสะพัดเนาะนะคะ
อ่าครับ
ส่วนในเรื่องของความรักช่วงนี้ถ้าอยู่เงียบๆหรือมีระยะห่างให้กันถือว่าจะดีกว่านะคะ
จ้ะ
จะได้คุยกันรู้เรื่อง
ครับ
และเลขแปดห้าอาจารย์ให้คุณเอาไปแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะ
จ้ะ
ต่อไปเลยค่ะ
ครับ ต่อไปราศีกรกฎนะครับ
ค่ะ
ได้ไพ่ The Moon ก็ไม่
รู้สึก รู้สึกจะได้บ่อยนะเนี่ย
อ่า The Moon นะครับก็
อังคารได้เลขอะไรนะ
เอ่อ Tower <laughs> นะครับ
Tower อ๋อ เอ๊ะเธอ
ไพ่ ไพ่ใบนี้ก็คือวิตกกังวลนะครับ เรื่องของ เรื่องของการงาน ก็ช่วงนี้อย่างที่อาจารย์บอกเหมือนกับราศีพฤษภนะครับ
ค่ะ
แต่ตัวนี้ยังแค่วิตกกังวลเฉยๆนะครับ ก็อาจจะบางทีคิดเยอะเกินไปก็ได้นะครับ
ค่ะ
หรือว่ามันจริงๆแล้วก็คิดแบบผ่อนคลายแล้วกัน คือคนเราอ่ะส่วนใหญ่เนี่ยมองในด้านที่ ที่ ที่ไม่ค่อยดี หัดมองในสิ่งดีๆนะครับทุกอย่างมันจะมีดีไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
แต่อยู่ที่ว่ามุมมองของคนว่ามองดีหรือเปล่านะครับ
อืม จ้ะ
ทุกปัญหามีทางออกเสมอนะครับแต่ไพ่ใบนี้เรื่องความรักจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ก็ยังวิตกกังวลนะครับ มีอะไรคุยกันนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีคู่แล้ว หรือคนที่กำลังจะมีคู่ ก็มีอะไรก็คุยกันตกลงกัน บอกข้อดีข้อเสียของตัวเองนะครับและชีวิตครอบครัวก็จะไม่ประสบเรื่องเกี่ยวกับปัญหานะครับ
จ้ะ
อันนี้อยากให้เลขปลอบใจคือ สองสี่ นะครับ
ค่ะ นะคะ ต่อไปค่ะ ราศีสิงห์ค่ะได้ไพ่ชาริออต
ครับ
ซึ่งหมายความว่า เอ่อ เจ้าชะตาช่วงนี้นะคะ ต้องอึดต้องอดทนนะคะต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ได้ไหมก็ได้เหมือนกัน
ครับ จ้ะ
นะคะ สภาวะในช่วงนี้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยต้องพูดอย่างนี้เลย
ครับ
เพราะทหารยังไงต้องสู้
อืม ครับ
เนาะประมาณนั้นนะคะ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของทิฐิก็ให้ลดลง
อย่าอย่าแรง
อย่าแรงนะคะ
อ่า
เพราะอาจจะเกิดปัญหาได้ง่าย
ครับ
ในเรื่องของการงานช่วงนี้ชีพจรลงเท้าค่ะ ไปนู่นทีไปนี่ทีหรือทำงานหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันต้องเหนื่อยแน่นอน
อาจจะต้องเหนื่อย อาจจะต้องเหนื่อยนะครับ
นะคะ ในเรื่องของความรักก็ต้องเหนื่อยเหมือนกันค่ะ
ครับ
เพราะมันบอกว่าจะมีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาทำให้แก้ปัญหาต้องคอยแก้ปัญหาตามทีละเม็ดทีละเม็ดว่าไปเนาะ
อ่า ครับ
ก็ปกครองให้ดีๆแล้วกันนะคะในเรื่องของโชคลาภจะไปไหนเสีย
จ้ะ ครับ
ถ้าอาจารย์จะให้คุณสี่สามไปแก้ปัญหาหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ
ครับ
ต่อไปค่ะ
ครับส่วนไพ่ของราศีกันนะครับ ได้ไพ่ The Fool นะครับ
ค่ะ
ไพ่ใบนี้ก็คือแบบชิลๆสบายๆนะครับ อยากทำอะไรก็ทำเป็นจ็อบๆ ถ้าตอนนี้เรื่องการงานมีปัญหาก็หารายได้เพิ่มขึ้นมานะครับ
ค่ะ
จับงานที่เป็นจ็อบๆ ให้มันจบภายในหนึ่งอาทิตย์ สองอาทิตย์
ค่ะ
ถ้า ถ้าหาได้ก็โอเคอย่างเช่นขายออนไลน์ก็ได้อะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรืออาจจะไปท่องเที่ยวนะครับ
อืม การทำไกด์คงไม่ไหวแล้ว <laughs> ตอนนี้
ไกด์ไกด์ตอนนี้ตกหนัก
คงจะไม่รอด
อันนี้เพราะจริงๆ อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของงานไกด์การเดินทางนะครับ
การเดินทางงานไกด์อืม
มันก็มีปัญหากันทุกระบบนะครับ
งานอิสระ
อ่ะ ก็ลองดูอาจจะค้าขายออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับ
อ่าได้เลยค่ะ
เพราะไม่ ไม่ต้องกลัวโรคระบาด เพราะตอนนี้เนี่ยที่อาจารย์ฟังคลิปส่วนใหญ่เนี่ยค้าขายออนไลน์เนี่ย
ค่ะ จะ work ที่สุด
ไป มัน work ที่สุด เพราะว่ามันไม่ต้องพบกับผู้คนเยอะ
ค่ะ ถูกต้อง
นะครับ แล้วคนก็สั่งสินค้าอย่างเช่นอาหารก็สั่งนู้นส่งมาบ้านอะไรนะครับแต่ระวังเรื่องอาหารด้วยนะครับ
อืม อืมอืม
สะอาดไม่สะอาดมันไม่เหมือนกับว่าเราไปดูเอง
ต้อง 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 อ่า ระวังล้างมือ
ใช่
อาหารร้อนกินช้อนกลางให้มากที่สุดค่ะ
นะครับ อ่าก็ต้องระวังนะครับ เรื่องอาหารก็ได้ เพราะบางทีมันก็ติดมาจากอาหารเหมือนกัน
ค่ะ จ้ะ
นะครับ แล้วก็เรื่องของความสะอาดนะครับ ต้องเลือกนิดนึงถึงบางทีมีชื่อเสียงก็เห็นบางภาพออกมา โอ้โห ดูทานไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ
<laughs> เอาเป็นว่าเลขของราศีกันนะครับ
ค่ะ
ห้าหนึ่ง นะครับ โอเค
ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ ราศีตุลนะคะเขาแต่อย่าตุนนะคะ ช่วงนี้เศรษฐกิจมันแย่
นะ
<laughs> นะคะ
ให้ ให้คนรวยตุน
นะคะ ราศีตุลนะคะ ได้ไพ่เดอะซัน หมายความว่าเจ้าชะตาช่วงนี้นะคะ ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะคะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง
อ๋อ สาธุ
สาธุ เอ๊ะ ราศีใครเนี่ย
ราศีอาจารย์เอง
โอ้โห จับของตัวเองดี จับของคนอื่นแย่ เดี๋ยวต้อง อืม
เออ ไม่หรอก
เนาะ <laughs> ไปค่ะ
แหม แบ่งๆกันไป
ไปตามวาสนาและดวงชะตาเนาะ
ครับ
ประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าถามว่าช่วงนี้นะคะ ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะคะ
แล้วดีใจด้วย
ในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรัก
โอ้โห
เนาะ ช่วงนี้ทำอะไรก็เหมือนกับมีโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ
เฉพาะความรัก
สิ่งที่ดีๆก็จะเกิดขึ้นมาได้ไหมก็ได้ค่ะกับ
จ้ะ ครับ
ราศีตุลนะคะ ในเรื่องของโชคลาภ ราศีตุลจะไปไหนเสียถ้าไม่ได้เก้าหกเอาไปใช้ค่ะต่อไปเลยค่ะราศีพฤศจิก
อ่า ครับ พฤศจิกนะครับ ได้ The Strength นะครับ หมาย สแตงสาวเก่งสาวมั่นนะครับไพ่ใบนี้สำหรับผู้หญิงนี่ถือว่าเป็นไพ่เก่งเก่งนะครับ
ค่ะ จ้ะจ้ะ
มีลางสังหรณ์คำพูดคำจานี่สยบคนรอบข้างเลยนะครับ
ค่ะ
ถือว่ามีเฮ้ยราศีใครอ่ะอ๋อไม่ใช่ราศีอาจารย์
<laughs> เกือบอีกละ
เกือบอีกแล้วนะครับ
<laughs> แต่โดนแน่แหละอันเนี้ย
<laughs> ไม่ว่าเรื่องของการงานนะครับ โอเคครับ การงานก็ถือว่าดีนะครับ สามารถที่จะผ่านได้ด้วยสติปัญญานะครับ แล้วก็ไหวพริบ แล้วก็ความฉลาดนะครับ การเงินชิวๆเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการงาน เรื่องของความรัก โอ้โห อยู่ในอยู่ในมือเลย โอเคนะครับสำหรับราศีนี้
อืมสามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้
อ่ะเก่งด้วย เป็นผู้หญิงเก่ง
อืม
ถ้าผู้ชายก็น้อมๆหน่อย เป็นรองหน่อยนะครับ
<laughs> ค่ะ
อย่าเก่งเกินเขา เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเหล่เดี๋ยวเขาจะเหล่เอานะครับ
ค่ะไม่ยอม <laughs> อ่ะ
อ่า เลข
เลข
ที่ควรของราศีพฤพฤ
จิ
พฤศจินะครับ คือหกห้านะครับ
ค่ะ ต่อไปค่ะ ราศีธนูค่ะ ได้ไพ่ Judgment ซึ่งหมายความว่าช่วงนี้เจ้าชะตาอาจจะเจอปัญหาเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวร
จ้ะ อ่ะ
นะคะ
<laughs> โดน โดนอีกแล้วเรา
โดนเจ้ากรรมนายเวรนะคะคอยลุกลาน
อ่ะ
คอยหาเรื่อง คอยนู่นคอยนี่นะคะ
<laughs>
แต่บอกได้เลยนะคะว่าอึดและอดทนค่ะนะคะ
อ่า
เพราะว่าในตำแหน่งตรงเนี้ยชีวิตของคนราศีธนูอาจจะไม่ได้ราบรื่นดีนักในช่วงนี้
จ้ะ
เกิดการทำร้าย ทำลายนะคะ
ครับ
ถูกให้ร้ายป้ายสีได้ไหมก็ได้เหมือนกัน
จ้ะ
นะคะ พูดง่ายๆ เจอเจ้ากรรมนายเวรไม่เลิกไม่ลาหาเรื่องตลอดนะคะ
ต้องใช้ความดีช่วย
เอาความดีช่วยเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม
อ่า
ทำดีได้ดี
ครับ
ทำชั่วได้ชั่ว
ครับ
สิ่งนั้นยังไม่เกิดขึ้นกับคุณ แต่มันคงต้องเกิดกับคุณแน่นอน เมื่อคุณทำกับพวกเรา อ่าจัดไปเลยค่ะกับเลขห้าเจ็ด
อืม ครับใครเนี่ย
ค่ะ
<laughs> ครับ
ดาวคู่พระคู่โจรนี่เอง
อ่า ตอนนี้ราศีมังกรนะครับเจ็ดเข้าราศีนี้
ค่ะ
<laughs> นะครับ เจ็ดเจ็ดเลย <laughs> นะครับ แต่ แต่ไม่ใช่เลขเจ็ดเจ็ดนะ <laughs> ไม่มี อันนี้ได้ไพ่ The Lover นะครับ ไพ่แห่งความรักหรือไพ่ที่ต้องเลือกนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานก็เลือกดีๆ เรื่องของความรักก็ดีๆนะครับ เป็นไพ่ที่มองเพื่อความมั่นคง เพราะฉะนั้นเลือกใครก็ต้องเลือกความมั่นคงนะครับ งานก็เหมือนกันนะครับ ให้ได้งานก่อนแล้วค่อยเลือก แต่ช่วงนี้ก็ต้องเพลาๆหน่อย ความคิดนี้อาจจะ
ค่ะ
เอ่อ เลือนไปก่อน แต่คิดได้ แต่อย่าเพิ่งทำนะครับ เพราะเศรษฐกิจมัน มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ต้องเลือกหาให้ได้ก่อนแล้วค่อยออกดีกว่าเนาะเพราะว่ามันเป็น
อ่ะ จ้ะ นะครับ
ไอ้ เป็นเรื่องของการรักต้องเลือกรักต้องตัดสินใจ
จ้ะ
รักพี่เสียดายน้องต้องเลือกให้ดีๆ
อ่ะ นะครับ เลือกดีๆในเรื่องของงานนะครับ
นะคะ
ความรักก็เหมือนกัน เลือกคนที่ใช่นะครับโอเคครับ
ค่ะ ค่ะ
เลขของราศีมังกรคือ เจ็ด เหมือนกัน แต่เป็นสี่ครับ
เจ็ดสี่ <laughs> ต่อไปค่ะของอาจารย์ราศีกุม
ครับ
นะคะ เขาบอกว่าเจ้าชะตาได้ไพ่ Temperance ซึ่งหมายความว่าช่วงนี้นะคะ
จ้ะ
อ่า มีเกณฑ์ของการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ
ครับ
อาจจะเป็นช่วงของการอ่อนไหวได้ง่ายได้ไหม ก็ได้เช่นกันไต่ตองตึกตรองให้ดีๆ
ครับ
แล้วปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นจะได้แก้ในทางที่ถูกต้องนะคะ
ครับ
อย่าผลีผลาม อย่าเพิ่งรีบร้อน โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของงาน ถ้าคิดอยากเปลี่ยนงานหรือโยกย้ายงานบอกก่อนนะคะว่าหางานให้ได้ก่อนค่ะ
จ้ะ
ตอนนี้มีแต่ปลดอย่างเดียวนะคะรักษาสถานภาพของการทำงานให้ดีๆเพราะงานหายากเงินหายากเช่นกันค่ะ
ครับ อ่า จ้ะ
แต่ถ้าโชคลาภต้องหาอาจารย์ต่ายค่ะเพราะอาจารย์ต่ายจะให้เจ็ดแปดค่ะเอาไปแก้ไขปัญหา
นี่ อ่าโอเค เดี๋ยวอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวก็ให้เหมือนกันอ่า
อาเชิญเลย
<laughs> ว่าเป็นราศีสุดท้ายราศีมีนนะครับ
อ่าถูกต้อง
ได้เดอะสตาร์ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความสำเร็จนะครับ
ค่ะ
หวังอะไรได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินนะครับ แต่ต้องตัดสินใจด้วยความมั่นใจของเรา
ค่ะ
นะครับ ทุกอย่างจะได้ไม่ว่าเรื่องของงาน เรื่องของความรัก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เรื่องของสุขภาพก็ระวังเรื่องเกี่ยวกับเรื่องระบบเท้านิดนึงนะครับ
อืม
เพราะว่าขี้เมื่อย <laughs> กล้ามเนื้อนะครับ
<chuckles>
ระวังนิดนึง
อือฮึ
โอเคนะครับ
ค่ะ
เลขของราศีมีนคือเลข ห้าสาม นะครับ
ค่ะ
ก็จบ
หมดแล้วสิบสองราศี
ทั้งสิบสองแล้วอ๋อ มันมีไพ่สรุปฮะอาจารย์ตาย
ไพ่สรุปเป็น Empress
อ่า
อ่านะคะอุดมสมบูรณ์แสดงว่างวดนี้น่าจะถูก
อุดมสมบูรณ์ อ่า
เนาะ แต่ราศีไหนที่อาจจะเป็นไพ่ไม่ดีก็อย่างน้อยสิ่งที่เราแนะนำก็คือมันสร้างกุศลทำบุญให้มากๆบุญต่อบุญจะทำให้คุณมีโชคค่ะ
ครับ จ้ะ
ที่เราบอกอยู่เสมอๆว่ามันทำบุญนะ เพราะว่าปัญหาแต่ละอย่างมันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาอย่างฉับพลันและโดยเฉพาะราศีธนูก็จะเกิดเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเกิดขึ้นมันสร้างกุศลผลบุญ
ครับ จ้ะ ครับ ครับ
เอ่อสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมให้เยอะๆ
อืม จ้ะ
และปัญหาต่างๆหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นจะเบาบางลงเท่านั้นเอง
อ่า อย่างอย่างราศีตุลก็สำเร็จ สำเร็จสำเร็จทำอะไรก็สำเร็จ
อ่าสำเร็จ
อ่าใช่ไหม
พูดถึงตัวเอง อู
อ้าว เมื่อกี้ก็พูดถึงตัวเองเหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยวขอจับเองนั่งวันหน้าเนี่ย
<laughs> โอเคได้
<laughs> โอเคค่ะ นะ
ครับ
ประมาณนี้เลย แล้วก็ บอกข่าวบุญนิดนึงค่ะ
จ้ะ
นะคะ ตอนนี้ระฆังเรายังทำอยู่ยังไม่เสร็จนะคะ
ครับ
ยังเรี่ยรายเงินไปเรื่อยๆอยู่ก่อน
ครับ
นะคะ ส่วนเรื่องของการสร้างปู่ฤาษีที่วัดคลองคูร้อยแปดตน
อ่า จ้ะ ครับ
นะคะ ก็จะมีข่าวสารเข้ามา เดี๋ยวอาจารย์จะส่งข่าวสารเข้าไปใน ใน ใน เฟซบุ๊ก ให้ตามติดตามกันเนาะ
จ้ะ อ่า
ประมาณนี้นะคะ
ของอาจารย์ก็อยากสร้างนะ แต่อาจารย์ยังนึกไม่ได้ เพราะว่าโดน
ปู่เสือ
โดน
ปู่เสือก็ไปแล้ว
ไม่ใช่ มีแต่คนจองแบบเก๊กๆกันเยอะแยะเลยไงอาจารย์ก็เลย
<laughs> แล้วอยากได้อะไร
ยังต้องไปดูก่อนนะครับ
ค่ะ
อาจารย์ก็อยากสร้าง แต่ทีนี้ก็อยากเป็นสะพานบุญเหมือนกัน เดี๋ยวไว้รออาจารย์
อืม
ใครอยากที่จะมาร่วมกับอาจารย์ หรืออาจารย์ต่าย เดี๋ยวไว้รออาจารย์ก่อน เพราะอาจารย์อยากรู้
ก็ก็เอากองกลางดีกว่าไหม <laughs> แหม
<laughs>
มีแยกองค์กัน
เหรอ โอเค
เออ
นะครับถ้าอยากได้ปู่ฤาษี
เนาะแต่ตอนนี้เราไปสององค์แล้วค่ะ ก็คือปู่ฤาษีนารอด
อ่ะ
เพราะเป็นปู่ฤาษีทางด้านเกี่ยวกับโหราศาสตร์ เราเลยจองไว้นะคะ
ครับ อ่า
อีกองค์หนึ่งก็คือในเรื่องของสุขภาพ เพราะตอนนี้โรคโควิดกำลังระบาดมากๆเลยอาจารย์ก็เลยสร้างปู่ชีวก
จ้ะ ปู่ปู่ชีวกอ่า
ชีวกะโกมารพัฒน์
จ้ะ
หมอยานี่เองนะคะ
ครับ
สององค์ไว้เพื่อให้ทุกคนได้บูชาเพื่อแก้ไขปัญหาทุกๆอย่างเกิดขึ้น
อ่า ครับปู่ฤาษีนี้จะประดิษฐานอยู่ตรงที่วัดคลองคูนอกที่เราสร้างเจดีย์กัน
อยู่ที่วัดคลองคู นอก เจดีย์ค่ะ
นะครับพี่ณรงค์เขาเป็นสะพานบุญเพราะเขาดำริว่าเขาอยากสร้างนะครับและพระอาจารย์ก็อยากสร้างเหมือนกันเพื่อจะเป็นสิ่งที่ดึงคนเข้าไปในวัด
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะครับสร้างความดีกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่อาจารย์กำลังมองว่าอาจารย์จะสร้างฤาษีเหมือนกันแต่ยังยังนึกอยู่ว่าจะเป็นอะไรเพราะ
อ่า ฤาษีอะไรคะ ปู่ฤาษีเดินดงไหม
ไม่เขาไปไม่เอา
เดี๋ยวจะได้เดินตลอด <laughs> อ๋อ
กำลัง กำลังจะดูประวัติดีๆก่อนว่าเป็นปู่อะไรเพราะว่า
ได้ได้
ปู่เสืออย่างเงี้ยอย่างอาจารย์เกิดปีเสือเนี่ยอ่ะไปแล้วใช่ไหมก็หมดสิทธิ์แล้วเพราะอาจารย์เกิดปีขาน
ปู่เสือไปแล้ว อืม ปู่หน้าวัวก็ไปแล้วอืม
เออพวกนักสัตว์ใช่ไหม
ปู่ ปู่ฤาษีตาไฟก็ไปแล้วอืม
เออก็ไม่เป็นไรเรา
ดีนะอาจารย์ต่ายจองฐานปู่ฤาษีนารอดเนี่ย
เรา เออโอ้อาจารย์ต่ายนี่เขามี
<laughs> ฉกไว้ก่อนเลย
เขามี power อยู่แล้ว
โอ้
<laughs> ยกยกเครดิตให้เลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบ
ไม่ค่ะ พอเขาพูดปุ๊บอาจารย์รีบทำค่ะไม่รีรอ
<laughs> อ่า จ้ะนะ
อาจารย์เตี๋ยวรีรอไงคะอืม
อาจารย์เตี๋ยวรอเพราะ
รอจนอด
ไม่ใช่เพราะมันร้อยแปดเนี่ยเราต้องเลือกสิ่งที่ดีๆเพราะว่าปู่ฤาษีร้อยแปดเนี่ยดีทุกองค์
เลือกดีที่สุด ค่ะ
นะครับแต่ดีแต่ดีด้านไหน
ไปเช็คประวัติก่อน อ่า
โอเคไหมครับแต่ละด้านไม่เหมือนกัน
ค่ะ จ้ะ
ในร้อยแปดองค์นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด
อ่ะ จัดไป จัดไป
<laughs> แล้วถ้า
อย่าช้าแล้วกัน เดี๋ยวจะอด
อ่าไม่ช้าแล้วถ้าเกิดได้อะไรอาจารย์ก็จะลง Facebook ลองตามอาจารย์ดูนะครับว่าจะสร้างแบบไหนนะครับอ่ะ
ค่ะ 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 เนาะ ประมาณนั้นเดี๋ยวก็เราก็รวบรวมปัจจัยกันไปร่วมกันสร้างกันละกันเนาะ
จ้ะ จ้ะแล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่อาจารย์อยากเตือนไม่ใช่อยากเตือนครับคืออยากให้บูชาก็คือตัวนี้ขออนุญาตอาจารย์ต่ายเนาะเพราะตัวนี้จะเป็นเรื่องของพระราหูเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเพราะทุกวันนี้อาจารย์สวดแผ่นทองแผ่นนี้อยู่แล้วมันก็มีจำนวนที่ไม่เยอะนะครับอยากให้แบ่งแบ่งแบ่งปันกันถ้าใครได้ก็ได้ได้บูชาก็อยากได้ก็ราคาก็ทำบุญก็ถือว่าอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ
ค่ะ ค่ะ โชคลาภเลยโดยตรง ค่ะ อืม ค่ะ ไม่แพงค่ะ
รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับเพราะเพราะอาจารย์
ค่ะ
อี เอ็ม เอส ไปให้
ค่ะ
นะครับก็สามสิบสองบาทละค่าอี
อืมอืมอืม
เอ็มเอสนะฮะ ต่างจังหวัดต่างประเทศอาจารย์โดนไปสองร้อยกว่าบาทนะครับก็ถือว่าร่วมทำบุญส่วนหนึ่งก็ไปทำบุญนะครับแล้วก็ถือว่าคนที่บูชามาที่ผ่านมาคราวที่แล้วเขาก็ถูกได้โชคได้ลาภอ่า
อืม ค่ะ อือฮึ ถูกหวยกันเพราะว่าอาจารย์เตี๋ยวแกสวดจริงสวดจังเลยค่ะ
นะครับอืม
เนาะ วันๆเอาแต่สวดอย่างอื่นไม่ทำเลย
เออ
นะคะงานการก็ไม่ทำนั่งสวดอย่างเดียว
จ้ะ
เออไม่ใช่
เอาอย่างนั้นเลยเหรอเอาเอาเป็นว่าอาจารย์สวดสวดทุกคืนแล้วกันดึกแค่ไหนอาจารย์ก็ต้อง
<laughs> ค่ะ ก็ต้องสวดค่ะ
ก็ต้องสวดเพราะมันเป็นหน้าที่เพราะว่าบางทีบางทีอาจารย์กลับมาบางทีไม่นึกอยากสวดนะแต่พอถึงเวลามันไม่ใช่อ่ะมันต้องมันต้องเข้าไปอ่ะในห้องอ่ะจนลูกศิษย์บอกอาจารย์ไม่เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเหรอบอกไปทุกวันละเข้าเฝ้าทุกวัน
ค่ะ ค่ะ <laughs>
<laughs> ขนาดนั่งสมาธิอ่าไม่คือมันเป็นหน้าที่แล้วอีกอย่าง
เยี่ยงนั้นเลย อืม ค่ะ
เวลาเราสวดเราเรามีความรู้สึกว่าเราสบายใจ
อ่า
นะครับแล้ว
ประมาณนั้นเลย
แล้วเราได้อยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไง
ค่ะ
แล้วเราก็
แล้วก็
แล้วทุกวันนี้ที่ได้โชคลาภก็ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อีกข่าวหนึ่ง อีกข่าวหนึ่งก็คือวันที่ ยี่สิบแปดนะคะ
ครับ
ที่วัดเขากวดเนาะเราก็จะไปร่วมปลุกเสกนะคะหลวงปู่ทวด
อ๋อ อ๋ออาจารย์ต่ายใช่ไหม
ค่ะแต่
หลวงปู่อะไรนะ
เออ
พูดพูดด้วยสินี่
ปุ
หลวงปู่ทวด
เออ ก็หลวงปู่ทวด
เมื่อกี้บอกทวดทวด
หลวงปู่ทวด โอ
ดอเด็กดอเด็กด้อเด็กเนี่ยกุมารมาแล้วพูดไม่ชัด
เนาะ ก็จะประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ เอ่อ เอ่อ วัดเขากวดเนี่ยจะเป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากๆเลยในเรื่องของ
ครับ อ้าวไปเลยกุมาร
ในเรื่องของโชคลาภเลย เพราะมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะไปไปไหว้
อ๋อ ที่อาจารย์ที่ที่อาจารย์ไปมาอ๋อวัดนี้มีไอ้ไข่
ไอ้ไข่ อ่า ไปไหว้ไอ้ไข่ มีไอ้ไข่ค่ะ แล้วก็โด่งดังนะคะคน
อ๋อจ้ะ ที่ไหนนะ
ที่เขากวดราชบุรี
จังหวัด ราชบุรีอ๋อ
นะคะ ก็ อ่า
จะชวนแฟนคลับไปด้วยเหรอ
อ่า มีมีแฟนคลับก็ไปได้นะคะ
อ๋อ
เพราะเราจะรับจำนวนคนอยู่ที่ประมาณ สิบห้า คนต่อหนึ่งคันรถ
อ่ะ
เนาะ
อาจารย์จ่ายจัดเหรอ
เอารถตู้ไป
อ๋อเช่ารถตู้ไปแต่ต้องลงชื่อเนาะ
เอารถตู้ไป ใช่ค่ะต้องลงชื่อนิดนึงนะคะ
อ่า ครับ
อ่า ค่าเดินทางก็อยู่คน คนละ หนึ่งพัน บาท ที่เหลือทำบุญทั้งหมดค่ะ
ครับ
นะคะ ไม่เข้าพกเข้าห่อเนาะนะคะ
ครับ จ้ะ
เราก็จะร่วมบุญกันไป เอาแค่รถตู้คันเดียวพอไม่เอาเยอะสิบห้า
สิบห้าที่นั่ง
ที่นั่ง
ทีมเราก็หมดแล้วฮะ
ไม่ของเราเอารถไปเอง
สิบ อ๋อของเรารถไปเองโอเคครับ
อืม นะคะหรือถ้าใครจะสะดวกจะตามเราไปก็ได้อ่า
อ่ะขับรถไปเองก็ได้อ่า
ขับรถไปเองก็ได้ ไม่ต้องตามเราเนาะประมาณนั้น
จ้ะ นะครับแล้วก็ไปเจอกันที่นั่นนะครับอืม
ค่ะ แล้วก็เราก็จะมีผ้าไตรเนาะ
ครับ
มีผ้าไตรแล้วก็สังฆทานไปร่วมบุญ
ครับ
นะคะปลุกเสก
แล้ว แล้วเดือนหน้าไม่รู้อ่าอ่าก่อน
แล้วก็เอ่อพระอาจารย์ท่านจะ เอ่อ ให้พระกรุนะคะพระกรุด้วย
อู้ อ๋อเหรออ๋อที่
เนาะเอา เอาไว้ไปแจกลูกศิษย์ลูกหา
อ๋อเหรอ
ค่ะเป็นกรณีพิเศษพิเศษ
พระอาจารย์พูดได้ไหม อ๋อใครพาไปเนี่ย
อ่า อ่า อ่าคุณออนลูกศิษย์
ลูกศิษย์ อ๋อโอเค
ค่ะ ประมาณนั้น
แสดงว่าซีกับเจ้าอาวาส
แล้วก็อีกบุญหนึ่งก็คือบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างบ้านหลังสุดท้ายค่ะ
ครับ
นะ เป็นบุญที่ คืออาจารย์ทำบุญมาเยอะแล้วนะ แต่ว่าบุญที่สร้างเกี่ยวกับเมนอาจารย์ยังไม่ได้ทำเลย
อ๋อเรื่องเพลงครับ
เนาะ เมนบ้านหลังสุดท้ายนี่แหละค่ะใครอยากสร้างก็เชิญเลยนะคะ
อืม
โดยเฉพาะ เอ่อ ช่วงเนี้ย
ที่วัดไหนวัดนี้เหมือนกัน
โลก วัดเขากวดนี่เลย
อ๋อโอเค
เนาะนะคะ อาจารย์ก็เออมี มี เออ มีความคิดอยากจะทำตรงนี้ด้วยนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย
ครับ
ใครที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพที่ไม่แข็งแรง
ครับ
นะคะ ก็สามารถทำบุญนี้ได้
เรื่องของการเจ็บป่วย
เจ็บป่วยได้
อ่านะครับ
เนาะประมาณนี้ก็ลองดูค่ะนะคะ อาจารย์เชื่อว่าบุญต่อบุญจะทำให้เราเฮงเฮงรวยรวยค่ะ
จ้ะ
อืม
แล้วก็มีอีกมีอีกเดือนหน้าเมษาแต่ไม่รู้จะทันเปล่า
จ้ะ บุญอะไรคะ
บุญของที่วัด ถ้ำพระไตรมาส
วัดอ๋อถ้ำพระไทยมาศ
เขาจะ เขาเขาจะมีปริวาสหนึ่งถึงสิบ
อ่า อ่า
แต่พระอาจารย์ชาญเขาจะท่านจะบวงสรวงวันที่หกวันจักรีทีนี้ใครที่อยู่
ค่ะ ค่ะ แกแกบวงสรวงทุกวันจักรีเลยนะทุกปีค่ะ
ทุกปี อ่าเพราะฉะนั้นอาจารย์ทราบข่าวมาลูกศิษย์ก็บอกพี่แดงก็บอกนะครับก็ชวนอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ต้องดูก่อนถ้าใครอยู่ละแวกนั้นนะครับอำเภอเนินมะปราง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับใครอยู่ละแวกนั้นสามารถไปได้นะครับไปร่วมบุญกัน
ค่ะ
คือถือว่าเป็นการแจ้งข่าวให้กับทางวัด
ได้เลย
นะครับเป็นสะพานบุญ
ค่ะตอนนี้เรามีตอนนี้เรามีทั้งหมดสี่บุญนะคะหนึ่งบุญจากวัดระฆังนะคะใครอยากร่วมก็แจ้งจำนงมาได้เลยนะคะ
ครับ ครับ
สองบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างปู่ฤาษีร้อยแปดที่วัดคลองคูดพิจิตรนะคะบุญที่สามบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างบ้านหลังสุดท้ายหรือเมน
ครับ จ้ะ ครับ
นะคะช่วยเหลือปัญหาเรื่องของการเจ็บป่วยนะคะการผ่าตัดอุบัติเหตุได้หมดเลยการสร้างเมนเป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็บุญสุดท้ายคือวัด
ครับ ครับ ครับ
ถ้ำพระธรรมา
อ่า
นะคะ
อันนี้
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับเรื่องของพระสงฆ์ก็จะมีพระสงฆ์จำนวนหนึ่งนะครับอ่าปีที่แล้วน่าจะเป็นร้อยร้อยกว่ารูปนะครับไป
ค่ะ จะไปปริวาส นะคะ ค่ะ ค่ะ
ปริวาสการ
แล้วก็เราเราจะไปไหมเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีหนึ่ง
อือฮึ เดี๋ยวเราว่ากันอีกที
นะคะอืมเนาะ
ครับ เพราะว่าเป็นงานบวงสรวงก็ถือว่าเป็นงานที่เป็นพิธีเพราะว่าคราวที่แล้วที่เราไปกัน
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ก็เป่าสัง เที่ยวนี้เลยไม่
<laughs> อาจารย์ก็เลยได้หลายก้อนแค่นี้
อ่า นะครับอันอันนั้นคือไปตาหากไม่เกี่ยวกับที่เป็นพิธีนะครับอันนี้คือตาหากที่ได้มาเพราะท่านเมตตาพาลงถ้ำนะครับแต่งานพิธีนี้คงไม่ได้พาลงถ้ำเพราะท่านต้องเอาเวลาใช้มันต้องใช้เวลานะครับแล้วก็เออ
<laughs> เนอะ ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะค่ะ ค่ะ คงไม่มีเวลาอืม ค่ะ
จากนั้นก็คงไม่มีอะไรแต่ถ้าจะมีข่าวก็จะอาจจะแจ้งแจ้งมา
ตามให้อีกทีหนึ่ง
นะ
นะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็แจ้งข่าวเรื่องการเรียนแจ้งยัง
แล้ว การเรียนคือ
ระงับการเรียน
ไม่ระงับ
ไม่ใช่ของอาจารย์ตา
อ๋อของอาจารย์ต่าย
วิชาดาวนำโชคเกี่ยวกับเรื่องของเลขดับอะค่ะอาจารย์ขอระงับการสอน
อ๋อระงับบอกแล้ว
ระงับการสอนบอกแล้วเนาะนะคะ
จ้ะบอกแล้วครับ
แล้วก็ท่านใดสนใจก็สามารถจะบูชาหิน
ครับ
นะคะจะบูชาหินหรืออะไรก็ตามก็สามารถติดต่อที่หมายเลขนี้เลยนะคะ
อ่ะ
ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก กับไอดี
ครับ
ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า นะคะถ้าจะบูชาหินก็พิมพ์คำว่าขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรูปเข้าไปให้นะคะ
ครับ
และถ้าท่านอยากจะเอ่อจะเรียนหรือจะอะไรก็ตามสามารถติดต่อที่หมายเลขนี้ได้เลยค่ะ
ครับแล้วก็ใครต้องการบูชาแผ่นดวงนะครับเช็คดวงนะครับหรือจะให้ทำเกี่ยวกับเรื่องพิธีอะไรก็แล้วแต่ลองปรึกษาที่หมายเลขนี้นะครับ
จ้ะ ค่ะ
ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด ห้า สอง สี่ สอง หก นะครับไอ
ค่ะ ค่ะ
ดี ไลน์ คือ ดับเบิลยู เก้า เจ็ด หก สี่ นะครับคุยกันใน
ค่ะ
ไลน์ ได้นะครับประหยัดเรื่องค่าโทร
ค่ะ โอเค
นะครับโอเค
จ้ะนะก็คงจะใช้เวลาเยอะแล้วเราคงอาจจะต้องบ๊ายบายสำหรับในคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนรวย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 
จ้ะ ครับ อ่ากดไลค์กดแชร์
นะคะ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามกดติดตามปุ๊บระฆังขึ้นกดระฆังที่มีสองขีดเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจเพราะอาจารย์อยากได้โล่
ครับ จ้ะ ครับ
นะคะหนึ่งแสน หนึ่งแสนยอดคนติดตามจะได้โล่
ครับ
แพลทินัมซึ่งอาจารย์รอมันอยู่ค่ะนะหวังว่าทุกคนช่วยกันนิดนึงนะคะ
อือฮึ จ้ะ ครับ อ่าคนกด
จะได้เป็นกำลังใจหาเลขเด็ดๆมาให้ทุกคนเลย
อ่าคนกดแชร์คนบอกต่อคนกดไลค์ขอให้รวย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 
ค่ะ ค่ะ รวยรวยรวย
ครับ
<laughs> นะคะ
นะครับถ้าคนไม่กดก็
ประมาณนั้น แต่ถ้าใครบูชาหินอาจารย์ต่ายยิ่งรวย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 แน่นอนเลย
พักไว้ก่อน <laughs> ไหนลองรัวรัว
รวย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 เพราะหลายท่านบอกว่าไม่ได้ยินนานแล้ว <laughs> ค่ะ
อ่า ใช่
ก็ขอให้รวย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 กันทุกคนค่ะรวยให้เข็ดไม่รวยไม่เลิก
ครับ อันนี้รวยเสียงรวยนี่ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะสมัยนู้นยาวยาว
<laughs> อือฮึโอเคค่ะคงต้องบายบายแล้วค่ะ
<laughs> ครับ
เพราะว่าเวลาใช้เยอะแล้วสวัสดีค่ะ
โอเค จ้ะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
ขอให้ทุกคนแข็งแรงครับสุขภาพแข็งแรง
ค่ะขอให้สุขแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีครับ